แมว หรือว่าน้องเหมียวของเรา มีวิธีการหรือว่ามี การสื่อรักหรือว่าสื่อสาร หรือว่าจะบอกเล่าความรู้สึกหรือสิ่งที่เขาต้องการกับเราอย่างไร แต่ละบ้านน้องเหมียวก็จะไม่เหมือนกันเนาะแล้วแต่คนเลี้ยง แต่ละบ้านก็จะเลี้ยงไม่เหมือนกัน สื่อรักของโอสตีนหรือการสื่อบอกหรือว่า สิ่งที่ต้องการหรือว่า อะไรที่ต้องการณขณะนั้น เสียงร้องอาจจะไม่ค่อยได้ยิน โอสตีนจะไม่ค่อยส่งเสียงร้อง อาจจะไม่มีเมียวมีเมาไม่มีอะไรนานๆจะได้ยินเสียงเมียว <laughs> เมียวขึ้นมา หรือว่าอาจจะร้องครั้งเดียว หรือว่าเวลาเรียกโอสตินโอสติน หันแค่ครั้งเดียว แล้วก็เมินหน้าหนีประมาณนี้ ภาษาของแมวส่วนมากที่เราสื่อได้เนาะก็จะเป็นภาษากาย ภาษากายก็คือ การได้สัมผัสหรือว่าเสียง นอกจากเสียงร้องของแมวแล้วเรายังมีภาษากายในการสื่อสาร อย่างเช่นกระพริบตา ส่ายหาง หากพบว่าเจ้าตัวน้อยของเรากระพริบตาหรือว่า กระพริบตาใส่เราช้าๆก็แปลว่า พวกเขารู้สึกผ่อนคลายหรือว่าปลอดภัยเมื่ออยู่กับเราหรือว่าเมื่ออยู่ใกล้เรา อีกทั้งยังเป็นวิธีแสดงความรักแบบแมวเหมียวด้วย การยกหางขึ้นสูงก็เป็น สัญญาณของความเป็นมิตรเช่นกัน และก็บ่งบอกได้ว่าพวกเขาตื่นเต้นที่ได้เจอคุณ เวลาเราไปข้างนอกมาหรือเวลาเข้าบ้านมา เขาจะ มีความตื่นเต้นดีใจ มีการแบบ ยกหางขึ้นหรือว่า นอนลงกับพื้นแล้วก็หงายท้องอะไรประมาณนี้เนาะสื่อภาษาหรือว่าการสื่อสารภาษาของน้องเหมียวแต่ละคนแต่ละบ้านก็จะไม่เหมือนกัน เพื่อตอบแทนความรู้สึกที่พวกเขามีให้กับเรา เราก็อาจจะแบบ ยังไงล่ะ ลูบตัวหรือว่าเกาหลัง หรือว่าสัมผัส บนตัวของเขาจะด้วยการอุ้มหรือว่าการ ลูบหัวหรือว่าการเกาหรือว่าการขยุมท้องหรือว่าแต่ละคนแต่ละบ้านสำหรับคนที่เลี้ยงแมวสัตว์เลี้ยงที่เป็นน้องเหมียวก็จะ มี การสื่อสารหรือว่ามีพฤติกรรมที่แตกต่างกันออกไป ประมาณนี้ สำหรับโอสตีน มีความรู้สึกว่าเขาชอบหรือว่าเขาต้องการให้เรา สัมผัสตัวเขาหรือว่าได้จับได้ลูบได้คลำได้นวดหน้าโอสตินเป็นอะไรที่ชอบมากก็คือนวดหน้า นวดตรงคางแล้วก็ตรงหน้าผากเนาะน่าจะเรียกหน้าผากตรงตัวบิ๊กเอ็มของเขาชอบมาก เป็นอะไรที่แบบว่าเพลินไปเลยก็ว่าได้ คุณมีเวลาให้เขามากน้อยแค่ไหน ทั้งวันก็ได้สำหรับโอสตินเนาะสัตว์เลี้ยงแต่ละคนแต่ละบ้านก็จะแตกต่างกันออกไป ความต้องการหรือว่าสิ่งที่น้องเหมียวเขาต้องการก็จะไม่เหมือนกัน บางสายพันธุ์หรือว่า น้องเหมียวบางตัวบางชนิดหรือว่าบางสายพันธุ์เขาอาจจะไม่ชอบให้เราไปสัมผัสหรือว่า สัมผัสได้แต่ไม่นาน อาจจะลูบหัวหรือว่า ใช้มือให้เขาดมกลิ่นเราหรือว่า สัมผัสตัวเขาลูบหัวลูบหางอะไรประมาณนี้อาจจะได้ไม่เยอะทั้งที่ก็เป็นแมวที่เราเลี้ยงไว้แต่ละตัวแต่ละแบบแต่ละสายพันธุ์ก็จะแตกต่างกันออกไป แต่สำหรับออสติน บิ๊กเอ็มสุดหล่อประจำบ้านเราก็คือเขาชอบที่จะให้นวด หรือว่าชอบที่จะให้เกาท้องหรือว่าลูบหลัง หรือว่านอนบนตักเราก็ได้ ทั้งคืนก็ได้ถ้าเป็นไปได้ชอบมาก อันนี้คือ คุณสมบัติเฉพาะตัวสำหรับ น้องเหมียวที่อยู่กับบ้านยายไพน้องเหมียวกับแมวคู่ใจเจ้าออสตินสุดหล่อประจำบ้านก็จะประมาณนี้ เป็นวิธี สื่อสารหรือวิธีบอกรักหรือว่าความผูกพันมิตรภาพดีๆสำหรับ คนเลี้ยงกับสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นน้องหมาหรือน้องเหมียวก็จะประมาณนี้เนาะประมาณนี้เลยคล้ายๆกัน แต่ละบ้านแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไป เล่าสู่กันฟังจ้า